ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไม ทำไมแกถึงได้ไม่กล้าทำไมแกถึงได้โง่ขนาดนี้ แกต้องบอกให้มันรับสิบอกให้มันรับว่ามันเป็นพ่อของลูก แกจะไปกลัวมันทำไม ฮะ
อย่าไปหนูไป อย่าไปหนู
และฉันจะบอกอะไรเธอไว้อย่างหนึ่งนะงามชื่น ต่อให้ไม่เกิดเรื่องทุเรศทุเรศอะไรฉันก็ไม่มีวันแต่งงานกับผู้หญิงอย่างเธอ
ไม่ได้หนูทำยังไง ฆ่าหนูเลยไหมฆ่าหนูเลยไหมล่ะพี่พินฆ่าหนูเลยไหมล่ะฆ่าเลยเนี่ยตบไม่ตายไปเลยตบไม่ตายไปเลยตบไม่ตายไปเลย
หยุดหยุดหยุดฉันจะฆ่าแกลงได้ยังไงฮะ แกคือน้องสาวคนเดียวของฉันนะ ฉันไม่ฆ่าแกหรอก ฉันฆ่าแกไม่ลงหรอกแก แกเป็นน้องสาวคนเดียวของฉัน ฉันจะปกป้องแกเอง ฉันจะทำทุกทาง เพื่อปกป้องแกเอง หนูขอโทษ
มีธุระอะไร
ฉันมีข่าวมาบอกค่ะ
ข่าวอะไรเหรอ
ดร.ธีรัตน์ปฏิเสธเด็ดขาดเลยค่ะว่าไม่ได้เป็นพ่อของเด็กในท้องงามชื่น คราวนี้ก็ต้องหากันต่อไปแต่ก็คงไม่ยากหรอกค่ะ เพราะว่าด็อกเตอร์เขาไม่ยอมรับก็ต้องคายชื่อตัวจริงออกมา คราวนี้ก็ต้องมาหากันต่อไปค่ะว่าเป็นใครแต่ก็คงไม่ยากหรอกนะคะเพราะว่าจับด็อกเตอร์ไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องคายชื่อจริงออกมา เรื่องแบบนี้ถ้าไม่มีใครทำแล้วจะท้องขึ้นมาได้ยังไงล่ะคะ
เธอปฏิเสธต่อหน้าพี่สาวเขาอย่างนั้นเหรอ แล้วงามพิษเขาว่ายังไงอ่ะ
เขาก็คงอยากจะฆ่าผมครับ เขาขู่ผมด้วยนะว่าจะเอาเด็กออกแต่ผมไม่แคร์จะเอาออกก็เอาออกไปเลย
โอ้โหมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะธีรัตน์คนเขารู้กันหมดแล้วว่าเธอพบปะกับเด็กงามชื่นเธอจะไม่แคร์ซะเลยมันได้ไหมล่ะ
ทำไมมันจะไม่ได้ล่ะครับพี่เพราะผมไม่ได้ทำอะไร ผมพิสูจน์ได้ว่าเด็กในท้องไม่มีเลือดของผมแม้แต่หยดเดียว
พี่เตือนเธอแล้วนะ ทำไมเธอไม่เชื่อทำไมเธอต้องพบปะกับเด็กนั้นตั้งแต่แรกอะฮะ
ก็ถ้าเด็กมันไม่เล่นด้วยผมก็คงไม่เสียเวลาหรอกพี่ แต่ เด็กมันยอมครับพี่
โอ้โหนี่พูดอย่างผู้ชายจริงๆเลยนะเนี่ย เห็นผู้หญิงมีคุณค่าบ้างไหม
โอ้พี่ ผมก็เห็นทุกคนมีคุณค่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยครับ แต่ที่จะมาผูกมัดกันง่ายๆแบบนี้ผมไม่ยอมหรอก เขาไม่รู้จริงๆหรอว่าถ้าเด็กออกมาแล้วมันสามารถพิสูจน์ได้ว่าใช่ลูกของผมหรือว่าไม่ใช่
พี่เชื่อเธอ แต่ตอนนี้เด็กคนนั้นไม่ได้เสียหายคนเดียวนะเธอเองก็เสียหายด้วย
ผมบอกแล้วไงพี่ว่าผมไม่แคร์
ไม่แคร์เหรออะไรอะไรก็ไม่แคร์ ฮะหัดแคร์ซะบ้างสิ มันเสียหายกันไปหมดแล้วนะ
ผมไม่เข้าใจว่าพี่น้องสองคนนั้นเป็นอะไรเขาคิดอะไรอยู่เขาไม่รู้จริงๆเหรอ ว่ามันสามารถตรวจได้อะ ครูภาวนีของพี่ก็อีกคนทั้งสวยทั้งฉลาด ทำไมถึงโดนเด็กมันหลอกเอาได้อะ ผมไปนอนดีกว่าพี่ ไปละ